You make me feel so.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม HALLCOOLGAMER ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ การหาเพชรนะครับผมเพื่อเอาไปอัพตัวละครนะครับผมให้เป็น rank เอ่อ แอล อาร์ นะครับผมเออไว้ง่ายเลยทุกคน ก็เพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผม ถ้าผมก็แบบเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็มารู้ก็เนี่ยแหละครับผมผมจะมานำมาบอกทุกคนเลยว่าง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะนี่ครับผมทีมที่ผมใช้นะจะเป็นตัวของโลตัสนะครับผมแล้วก็จะเป็นของยามินะแล้วก็มีมาร์คด้วยนะครับผมเออขออนุญาตเพิ่มเลเวลก่อนละกันครับว้าวไม่ถึงหกสิบนะครับผมไม่เป็นไรโอเคก็มีม้านะครับผมแล้วตัวที่ซ้ายก็จะเป็นเอ่อวิลเลียมนะผมใช้วิลเลียมนะทุกคนเออประมาณนี้ประมาณนี้แต่โลตัสอ่ะผมอัพแล้วเห็นไหมครับเป็น ยู อาร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออก็ rank เอ่อ แอล อาร์ ไม่ไม่ไกลนะนี่ครับผม แอล อาร์ ของเรานะครับผมอ่าต้องเก็บเขาเรียกว่าไงต้อง level up ตันถึงแปดสิบแล้วก็ปลดล็อกเป็นเอ่อแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเป็น แอล อาร์ นั่นเองนะครับทุกคนเออก็ผมแนะนำว่าเหรียญนะครับผมสำคัญที่สุดคือเหรียญนะครับผมทุกคนก็ต้องเอาไปใช้อัพตัวละครแล้วมันแบบว่ามันใช้เยอะมากๆครับเพื่อนๆเออมันแบบใช้เยอะโคตรๆไว้ง่ายเลยเนี่ยอัพทีเป็นแสนนะครับผมไว้ง่ายเลยทุกคนเออก็นี่ครับผมผมมีตัวมาร์กนะต้องเก็บ clover ให้ครบสี่ clover นั่นเองนะครับผมกดเลื่อนขั้นนะทุกคนเห็นไหมครับอ่านี่ครับก็กดเลื่อนขั้นมันต้องให้ใส่เจ้าตัวเออเขาเรียกว่ามันตัวจิ๊กซอว์จอมเวทนะครับผม เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้ผมมีหนึ่งแล้วกดใส่เข้าไปปุ๊บใช้ก่อนอัพแต่ละครั้งก็ สองหมื่นแปดพัน ไว้ง่ายๆเลยต้องอัพให้ครบสี่นะครับผมอ่าผมขออนุญาตอัพก่อนละกันนะครับผมอ่าก็เหมือนใส่ให้มาเต็มใบไว้ง่ายใส่ให้เต็มหนังสือเวทของมาร์กนะ cover เอออ่าตอนนี้ขาดอีกสามใช่ไหมครับทุกคนอ่าแล้วถามว่าก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าอีกสามอันนี้หาได้จากไหนนะทุกคนนี่ครับหาได้จากการแบบอัพตัวละครเอ่อทั่วๆไปนะทุกคนมันแบบรายการรับรางวัลนี่ครับสายสัมพันธ์เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าสายสัมพันธ์ของมาร์คเป็นสองนะครับผมก็จะได้มาอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับทุกคนเออเป็นเจ็ดก็จะได้มาอีกหนึ่งอันนะครับผมไว้ง่ายเลยทุกคนก็รายละเอียดอยู่ตาม เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่นี่ครับการเอ่อของรับรางวัลตัวละครไม่ง่ายเลยนะ อันนี้เป็นโลตัสผมสายสัมพันธ์สี่แล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นคริสตัลแบ็คคริสตัลนะทุกคน อ่า อันนี้ ยู อาร์ นะครับผมผมได้รับไปแล้วนะเงื่อนไขการเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับผมทุกคน ต้องเป็นสายสัมพันธ์เจ็ดก็จะได้ไปหนึ่งอันนะทุกคนอ่า อันนี้เป็นยามิผมเหมือนจะได้ไปแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ในแหล่งเห็นได้แล้วจริงด้วย ก็คือ rank เอส เอส อาร์ นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมี rank เอส อาร์ ผมแนะนำให้สร้างสายสัมพันธ์เพื่อรับเจ้าตัวเหรียญคริสตัลนะครับ เพื่อไปอัพตัวละครนะทุกคน ให้เก็บให้ได้สี่ cover นะครับผมทุกคนเออ นี่ส่วนแอสตาของเรานะ ผมยังไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บแอสตาของผมนะครับผมเพราะว่าแอสตาผมจะไม่เล่นอยู่แล้วนะ อ่าเดี๋ยวนะผมดูก่อน
私に任せてください。
แล้วถามว่าสายสัมพันธ์นี้เอ้ยพี่มันจะอัพยังไง นี่ครับผมง่ายๆเลยครับผมทุกคนก็ กดเข้าไปที่ท้าทายนะครับผมนี่ท้าทายทั่วไปเลยนี่เราเลือกอันไหนก็ได้นะครับผมอ่า อี เอ็กซ์ พี จอมเวทนะครับผมอ่า ผมก็กดนี่ครับ กดเลื่อนไปเอาสักหกละกัน อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ มาถึงตรงหน้านี้แล้วทุกคนอ่ามันจะมีตรงนี้ครับ บัตรอัญเชิญข้ามนะครับผม มันก็จะทำให้เราได้เออนี่บัตรตรงบัตรอัญเชิญข้ามนะครับทุกคนมันก็จะทำให้เราได้สายสัมพันธ์ด้วยนะครับ จากฮีโร่นั้นๆนั่นเองนะครับทุกคนอ่า และสายสัมพันธ์ผมต้องเอาแอสตานะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งต้องเอาเป็น วิลเลียมผมได้ไปยังผมขอดูก่อน วิลเลียมเหมือนผมจะได้ไปแล้วปะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน หรือยัง อ่าวิลเลียม วิลเลียมเหมือนจะได้ไปแล้วนะครับผมอ่าไม่เป็นไรครับ อ๋อ ต้องเป็น เอส เอส อาร์ เท่านั้นนะทุกคนอ่า ถ้ากับว่าตอนนี้ผม ใช้ไป หลายตัวแล้วนะเออต้องไปให้อัพไปถึงเลเวลเจ็ดนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรครับก็ คร่าวๆบอกประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมเอาแอสตานะครับผมแล้วก็มิโมซาพวกนี้อัพไปแล้วนะไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแถมนะครับผมทุกคนก็กดเข้าไปที่ท้าทายนะครับผมท้าทายทั่วไปเลย อี เอ็กซ์ พี จอมเวทนะ อันนี้โหมดนี้ผมยังไม่ผ่านนะมันก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมทุกคนต้องเล่นให้ผ่านก่อนนะถึงจะปลดล็อกการข้ามนะครับผมอ่า ค่าพลังเอา หกหมื่นเก้าละกันอ่ะ โอเคเราจะเอาสายสัมพันธ์นี่ครับแล้วก็กดเข้าไปเลย เพิ่ม เห็นไหมครับมันจะมีค่าทุกคนอ่าสูงสุดมันสิบใบนะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคกดทำการข้ามไปเลยนะเพื่อเอาสายสัมพันธ์แต่อาหารเราจะไม่ได้นะทุกคนนี่เห็นไหมครับเห็นไหมสายสัมพันธ์ขึ้นแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่า เป็นไง แต่เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแทนนะครับผม อี เอ็กซ์ พี เอาไปอัพเอ่อตัวละครนั่นนะครับผมทุกคนอ่ะ ถามว่าข้ามได้อีกไหมข้ามได้ครับผมข้ามได้อีกรอบนึงแต่ว่าเราจะไม่ข้ามนะเพราะว่าเราได้ ตัวการ์ดของเอ่อแอสซ่ามาแล้วอ่ะ
おじさんも娘がさんにんいてね。
อ่า ผมได้มาแล้วเห็นไหมครับนี่เราต้องเอาคริสตัลคริสตัล อ่า ได้มาแล้วครับผมคริสตัล
おじさん
เราจะไปครับการ
弱い者は排除す。
อัพตัวตัวมาร์กนะครับผมเลื่อนขั้น
それだ。
ใส่ไปเลยแต่ละครั้งใช้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ผมบอกแล้วว่ามันใช้เงินเยอะมากๆนะครับผมทุกคนในการอัพตัวละครนะโอ้โหแบบ เยอะจริงๆนะผมไม่โกหกนะทุกคน นี่เราต้องอัพเป็นเลเวลตันไปเลยนะครับผมหกสิบแล้วมาร์กเรา ว้าวเรียบร้อยเหลือแค่เลื่อนขั้นนะครับผมอ่ะ
おい小僧。
ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการเลื่อนขั้นของยามีนละกันนะครับผมให้คนได้ดูกันเออ
おい小僧、出番。
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเก็บ ตั๋วเอ่อ คริสตัลก็ชิ้นส่วนคริสตัลนะครับผมผมแนะนำก็ มันใช้เงินเยอะก็แนะนำควรเก็บตังค์ไว้ก่อนละกันนะแล้วก็จะอัพตัวไหนก็อัพตัวที่เราเล่นดีกว่าเนี่ย
おじさんも娘がさんにんいてね。弱いの。
ผมได้มาร์กกับโลตัสมาแล้วสองตัวนี้ใครได้มาก็ยืนหนึ่งนะผมบอกเลยนะครับผม
おじさんも娘、弱いもおじさんも娘がさんにんいてね。
ในสายการลง dungeon นะทุกคนเออยืนหนึ่งแน่นอนเสื้อสองทีม combo คู่กันด้วยไง
弱い者は排除す。
skill สองคนนี้มัน combo กันอยู่แล้วไงอืม
おい小僧。
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมทุกคนก็
弱い。おい小僧、出番だ。
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกผมนะอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกนะครับผมทุกคนอ่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
それしか。おい小僧、出番だ。